สวัสดีครับผมก้อง วิสารออโต้คาร์นะครับ วันนี้จะพามาแนะนำเจ้าตัว TOYOTA REVO คันนี้นะต้องบอกว่าคันนี้เป็นตัวสเปค 2.8 High Preliner ขับ 4 นะครับ คือตัวท็อปสุดเลยครับเกียร์ออโต้ปี 2022 นะครับคันนี้ต้องบอกได้เลยครับว่าคันนี้warranty หมดปี 70 นะครับ ผมเอารถไปนะครับ ผมต้องบอกว่าเอาไปเข้าศูนย์ต่อเช็คระยะต่อได้เลยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับ ผมว่าคันนี้ สภาพจะเป็นยังไงสวย และสภาพจะดีไหมท่านผู้ชมไปครับ ครับผมมาเริ่มจากด้านหน้านะครับ ผมมาเริ่มจากไฟนะครับ ไฟตัวนี้นะต้องบอกนะครับท่านผู้ชมเขาได้ปรับเปลี่ยนมาเป็นระบบ LED ทั้งหมดเลยนะ ไฟหน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็จะเป็น LED จะไฟ daytime running light ให้ด้วยนะครับเนี่ยปรับเปลี่ยนรูปโฉมใหม่หมดเลย แม้แต่ไฟเลี้ยวท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ก็จะเป็นตัว LED นะครับกระจังหน้านะตกแต่งด้วยลวดลายสีโครเมียม นะครับ แล้วก็คาดด้วย piano black เห็นไหมครับท่านผู้ชม นี่แล้วจะมีกล้อง หน้าให้ด้วยเห็นไหม เรดาร์กล้องหน้าให้ด้วยแล้วจะมีไฟตัดหมอกแล้วจะมีไฟตัดหมอกให้นะไฟตัดหมอกให้ก็จะต้องบอกว่าจะเป็นหลอด LED เหมือนกันครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าครับ ผมว่า ห้องเครื่องจะเป็นยังไงมาครับมา นี่ครับต้องบอกได้เลยว่านี่สตาร์ทเสียงนะครับท่านผู้ชมฟังเสียงเครื่องนะเสียงเครื่องแบบนิ่มๆเลย มาดูทางโครงสร้างดีกว่าครับว่าโครงสร้างเป็นไงบ้างครับสำหรับรถ เจ้าตัวปี 2022 เห็นไหมน็อตไม่ขยับสักชิ้นเลย สีไม่เคยทำเลยนะท่านผู้ชม ต้องบอกว่าสีไม่เคยทำเลย เห็นไหมครับ กล้องซูมเข้ามาใกล้ ไหมเนี่ยน็อตไม่เคยขยับเลยนะ สีเดิมๆจากศูนย์ เห็นไหม นี่ครับ คานนี่คานเดิมๆนะไม่เคย ตัวประแจอะไรขันมาก่อนเลย นะ แน่นมากครับนี่เห็นไหมครับ เห็นไหมแล้วไล่ฝากระโปรงขึ้นมาเลย นะครับเห็นไหม ยางซิลิโคน เมคอาร์ตนะฮะสติ๊กเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบเห็นไหมเหลี่ยม สันรอนทุกอย่างนะอยู่ครบท่านผู้ชม บอกได้เลยนะครับว่ารถคันนี้สวยมากๆท่านผู้ชม ด้านหน้าเดิมๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูทางด้านข้างดีกว่าครับว่าด้านข้างจะเป็นยังไงบ้างครับไปครับ ครับ มาดูทางด้านข้างนะ เริ่มจากแม็กนะแม็กนะจะเป็นสี รมดำนะคาดกับสีโครเมียมท่านผู้ชมเห็นไหมลวดลายค่อนข้างสวยงามมากเลยนะ เป็นแม็กขอบ 18 นะหุ้มยางด้วย 265 60 R18 เป็นยางขอบ 22เป็นยางปี 2022 นะครับเป็นยางมิชลิน พาริซี่ SUV นะครับเป็นยางสำหรับรถ SUV หรือรถยกสูงนั่นเองครับท่านผู้ชม ด้านข้างเห็นไหมก็จะมีเห็นไหมสติ๊กเกอร์แปะอยู่นะครับเป็น 2.8 นะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวนะเห็นไหม ที่มุมกระจกเป็นไฟเลี้ยว LED นะครับคาดด้วยโครเมียม ถัดต่อมานะมือจับจะเป็นมือโครเมียมนะแล้วจะมีระบบ keyless ให้ด้วยนะสามารถ เปิดรถหรือล็อกรถโดยที่ไม่ต้องกดที่รีโมทเลยนะครับ มาครับเรามาดูโครงสร้างดีกว่าครับผมเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างดีกว่าครับผมว่าจะเป็นไงบ้างครับเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างดีกว่าครับท่านผู้ชมว่าโครงสร้างจะเป็นไงบ้างเริ่มจากประตูด้านขวากันเลยมา ดูนะครับไล่ลงมาเลยฮะเห็นไหมครับค่อยๆไล่ลงมาเลยไหมครับ ยางซิลิโคนเห็นไหมจะเป็นแนวเดียวกันหมดเลยนะครับจะไม่มีสะดุดหรือจะไม่มีรอยตัดต่อมาใดๆทั้งสิ้นเลยเห็นไหม รอนทุกอย่างเหลี่ยมทุกอย่างเห็นไหมแมงอาร์ทุกอย่างอยู่ครบน็อตไม่เคยขยับนะเนี่ยฮะประตูต้องขันตรงนี้ มาดูน็อตยึดประตูกันดีกว่าว่าเป็นไงบ้าง เห็นไหมไม่เคยโดนขันใดๆทั้งสิ้นมาเลยนะครับ นี่ เห็นไหม ลวดลายสวยมากสียังดำเงางามเลยนะท่านผู้ชม นี่เห็นไหมเห็นไหมครับน็อตเห็นไหม ไม่เคยแกะไม่เคยขันเลยนะท่านผู้ชมเห็นไหม เห็นไหมยังสวยงาม เหมือนเดิมเลยนะครับ ดีมาก กล้องตามมาเลย แน่นเลยนะเห็นไหม ไล่ขึ้นมาเลยครับ เห็นไหมอย่าลืมเอานิ้วรูดด้วยนะ เป็นไงบ้างครับสำหรับฝั่ง คนขับนะครับหรือทางฝั่งด้านขวาเดิมๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูทางด้านท้ายดีกว่าครับผมท่านผู้ชมว่าจะเป็นไงบ้างไปครับครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็มาอยู่ด้านหลังของเจ้าตัวรีโวนะเรามาดูไฟท้ายดีกว่าครับที่เขาบอกว่าไฟท้ายเนี่ยมีมูลค่าแล้วก็หายบ่อยที่สุดนะครับผมเนี่ยครับไฟท้ายนะไฟเบรกจะเป็นไฟ LED นะแต่ไฟถอยกับไฟเลี้ยวเห็นไหมจะเป็นหลอดฮาโลเจนนะครับท่านผู้ชม แล้วจะมีกล้องมองหลังให้ด้วยเห็นไหม ต้องบอกว่าตัวนี้ระบบตัวนี้คือเป็นกล้อง360องศานะครับมี parking sensor ให้4จุด1 2 3 4จุดเห็นไหมครับ เรามาเปิดดูนะเห็นไหม เหลี่ยม ทุกอย่าง ต้องบอกไฟท้ายถอดง่ายมากนะท่านผู้ชมต้องระวังนะเวลาจอดรถเนี่ยเห็นไหมถอดน็อต2ตัวเนี่ย เอาออกได้เลยท่านผู้ชมที่เขาบอกว่าไฟท้ายหายกันบ่อยๆเนี่ยท่านผู้ชมระวังเอาไว้ให้ดีๆนะครับผมสำหรับรถกระบะตัวใหม่นะเพราะว่าไฟมูลค่านะคู่หนึ่งเป็นหมื่นเลยนะท่านผู้ชมเห็นไหมมองไปทางด้านในไหมไม่มีรอย นะกระบะไม่แอ่นกระบะไม่อะไรเลยนะเห็นไหมไม่มีรอยบุบรอยเบี้ยวเลยนะ นี่ เห็นไหมครับไล่มาเลยเห็นไหม ทุกอย่างยังเหลี่ยมเดิมๆนะไม่มีสนิมไม่มีรอยขีดข่วนใดๆทั้งสิ้นเลย ดูแม็กไลเนอร์ดูจากสภาพแม็กไลเนอร์เห็นไหมครับไม่เคยเกิดการขนของใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับท่านผู้ชม ต้องบอกได้เลยนะว่าด้านท้ายนี่เดิมๆเดี๋ยวเราไปดูทางด้านซ้ายดีกว่าครับว่าด้านซ้ายจะเป็นยังไงกันบ้างไปครับ ครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่ทางด้านซ้ายของเจ้าตัวรีโวนะมาดูโครงสร้างกันต่อว่าท่านผู้ชมเห็นไหมครับ โครงสร้างเดิมๆรีวิวเดิมๆนะเห็นไหมเม็ดอาร์เม็ดอะไรทุกอย่างอยู่ครบเห็นไหมครับ ดูน็อต มา น็อตมีขยับไหมครับเห็นไหม เห็นไหมน็อตเดิมๆจริงๆครับ มาดูด้านประตูหลังนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมน็อตยึดเห็นไหม สียังเดิมๆอยู่เลยนะเห็นไหม เราก็ไปชม ครับเห็นไหม เหลี่ยมดู รีวิวให้ดูทุกซอกทุกมุมเลยนะครับ เห็นไหมครับมา ลืมดูกระดูกงูด้านหน้าครับท่านผู้ชม มา เห็นไหมครับ ต้องบอกได้เลยนะครับการันตีว่าคันนี้ body นะครับ สวยนะครับเกรด A นะครับรับประกันให้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไฟไหม้อุบัติเหตุในรถตรวจสอบเจอผมคืนเงินให้ 1,000,000% เลยนะครับคืนเงินให้เป็นร้อยเท่าเลยท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูออปชั่นและสภาพรถภายในดีกว่าท่านผู้ชมว่าคันนี้ออปชั่นมีอะไรมาให้บ้างและสภาพรถเป็นไงบ้างครับไปครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูออปชั่นกันดีกว่าครับว่าออปชั่นและสภาพรถเป็นไงบ้างนะครับมาเริ่มจากด้านประตูด้านข้างนะเห็นไหมครับด้านข้างเนี่ยตรงมือจับเนี่ยจะเป็นหนังมาให้นะ ที่เหลือก็จะเป็นพลาสติกมาให้หมดเลยนะ แล้วก็กระจกไฟฟ้าเนี่ยจะเป็นกระจกไฟฟ้า ออโต้4บานเลยนะครับ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นตัวพับกระจก เห็นไหมตัวนี้ก็จะเป็นปรับกระจกขึ้นลงซ้ายขวานะครับตัวนี้จะเป็นตัวเซนล็อกตัวนี้จะเป็นตัว ที่ล็อกกระจกนะมาถัดมานะครับตัวนี้จะเป็นตัว parking sensor นะ ตัวนี้นะจะเป็นตัวกดวิวนะครับคำว่าวิวเห็นไหมครับก็คือกล้องหน้าจอนะครับจะเป็นกล้องกดดูนะกล้องหน้าจอ360องศาตัวนี้นะครับจะเป็นเซ็นเซอร์กระจกมองข้างนะครับ ขึ้นมาก็จะเป็นระบบ push start ให้ด้วยท่านผู้ชม เห็นไหมครับเข้ามานะ ฝั่งนี้นะก็จะเป็น ฝั่งนี้ก็จะเป็นตัวควบคุมทางหน้าจอ นะปรับเปลี่ยนการตั้งค่าดูการตั้งค่าจากทางหน้าจอได้ฝั่งนี้ก็จะเป็นตัว multifunction นะควบคุมจากทางเครื่องเสียงนะลดเสียงปรับช่องนะตัวนี้ก็จะเป็นตัวรับสายบลูทูธนะจากโทรศัพท์พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังเห็นไหมครับเบาะเห็นไหมเบาะก็จะเป็นเบาะหนัง เบาะนี่สภาพแบบยังกริบๆอยู่เลยนะ เห็นไหม สภาพไม่มีรอยย่นรอยแตกรอยปริใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับแล้วก็จะเป็นเบาะไฟฟ้านะปรับ8ทิศทาง เดี๋ยวเราไปดูภายในรถกันต่อดีกว่าครับว่าจะมีออปชันอะไรเพิ่มเติมอีกบ้างครับไปครับท่านผู้ชม ครับตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ภายในของเจ้าตัว Revo แล้วนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าครับว่าสภาพจะเป็นไงบ้างแล้วมีออปชันอะไรกันบ้างอีกครับ เริ่มจากหน้าจอเลยไหมหน้าจอเห็นไหมจะเป็นตัวใหม่นะจะมีบอกกล้อง360องศาให้ด้วยเห็นไหม นะครับที่ผมบอกเมื่อกี้ไปนะเห็นไหม เห็นไหมครับเห็นไหมจะมีบอกซ้ายขวาให้หมดนะกล้องรอบทิศทางกล้องรอบคันเลยเห็นไหมครับ แล้วก็บอกการตั้งค่าทุกอย่างนะครับบลูทูธนะแล้วก็ระบบ Apple CarPlay อยู่ในตัวนี้ทั้งหมดเลย ท่านผู้ชมเห็นไหมแล้วลงมาถัดมาจะเป็นแอร์ดิจิตอลให้นะปรับอุณหภูมินะครับทางนี้ด้านนี้ปรับอุณหภูมินะทางด้านนี้ ปรับอุณหภูมิเหมือนกันแยกซ้ายขวาอิสระ นะครับแล้วก็ จะเป็นที่เพิ่มแอร์ลดแอร์นะแล้วก็นี่ตัวนี้นี่จะเป็น ตัวขับ4นะเปิดโหมดขับ4นะครับลงมาตัวนี้นะจะเป็นเกียร์ระบบอัตโนมัติ7 speed นะครับแล้วจะมีโหมด Eco โหมด Power ให้ด้วยท่านผู้ชมเห็นไหม แล้วก็จะเป็นนะ กระดาษพลาสติกสีดำ ซึ่งว่าเห็นไหมจะไม่มีรอยขีดรอยข่วนใดๆทั้งสิ้นเลยเห็นไหมครับ เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมสำหรับเจ้าตัว Revo 2.8 High นะครับคันนี้เป็น 4 ประตู 4x4 ปี 2022 นะครับไมล์วิ่งแค่ 17,000 โลเท่านั้นเองครับท่านผู้ชมนะครับรถคันนี้นะครับต้องบอกว่า body เกรด A นะครับผมมีการการันตีให้นะครับแล้วมีการรับประกันเรื่องเครื่องเรื่องเกียร์ให้ด้วยนะครับแล้วก็warranty ศูนย์หมดปี 2570 ครับท่านผู้ชมคันนี้นะครับผมราคาค่าตัวอยู่ที่ 1,199,000 บาทนะครับถ้าใครสนใจ เดี๋ยวก้องจะฝากเบอร์ไว้ด้านล่างนะครับผมยังไงวันนี้ก้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ก้องทำคลิปต่อไปให้ด้วยนะครับวันนี้ก้องวิสารออโต้คาร์ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกศูนย์รวมรถยนต์มือสองคุณภาพดี รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา มองหารถมือสองต้องที่วิสารออโต้คาร์ .com